นิวเชื่อว่าบรรดาพี่ๆสาวกกุชชี่นะคะ ไม่ว่าจะแท้หรือเทียม ถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ฟังการแถลงข่าวของทางรัฐบาลนี้แล้วนะคะ จะต้องไม่ชอบใจสุดๆเลยค่ะ ลองฟังดูค่ะ
Alla som bär Gucci-kopie-kepsar är inte gängkriminella, men många gängkriminella bär Gucci-kopie-kepsar.
Det handlar om regeringsförslaget om säkerhetszoner där polisen ska ha rätt att visitera personer utan konkret brottsmisstanke. Det kan räcka med en klädstil som är förknippat med ett kriminellt gäng.
Man klär sig på ett visst sätt, det är en viss klädstil som kommer med att vara med i de här gängen.
คำแถลงนี้นะคะ นิวนำมาจาก TikTok ค่ะ ช่องของ TV ฟีละนะคะ ซึ่งเขาได้แถลงเอาไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เกี่ยวกับ อาชญากรแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางอาชญากรรม แล้วก็ อยู่ในกลุ่มของ พวกก่อการร้ายเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาตรวจสอบเนี่ย คนที่ใส่กุชชี่ใส่หมวกกุชชี่นะคะ ส่วนมากที่เขาตรวจสอบเนี่ยจะเป็นพวก อยู่ในกลุ่มของพวกก่อการร้ายแล้วก็เข้าข่ายแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับไอ้พวกก่ออาชญากรรมเนาะซึ่งวันที่ 28 เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ ทางเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์นะคะออกกฎหมายแบบจริงจังก็คือมีสิทธิ์ขอเข้าตรวจค้นค่ะ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็กลุ่มที่มีส่วนน่าจะเป็นไปได้ที่เข้าข่ายอยู่ในอาชญากรรมเนาะซึ่งเขาจะมองว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ย การสวมใส่อย่างเช่นหมวกกุชชี่ที่เขาเอ่ยเป็นแบบชัดเจนมากเลยนะกุชชี่ไม่ว่าจะของแท้ของหรือของเทียมเนี่ยอยู่ในวัยนี้เนี่ยดูจากสไตล์เนี่ย ความเป็นไปได้ไหมที่คุณจะมีแบรนด์เนมใส่ ในราคาแพงขนาดนี้เนาะเขาเลยจำเป็นจะต้องอาจจะขอเข้าตรวจค้นเป็นพิเศษ ซึ่งการพิจารณาหรือว่าเขาจะตรวจในกลุ่ม จะเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่แบบไหนอะไรยังไงนั้นนะคะเขาไม่มีการลงรายละเอียดแบบชัดเจนที่แบบว่าพอที่จะแบบว่า นิวนำมาอธิบายได้ยังไงก็เพื่อนๆลองไป หาดูเนาะค่ะแล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนั้นดูเนาะซึ่งนิวก็หยิบยกมาคร่าวๆค่ะ เพียงอยากจะบอกว่า ต่อไปนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ย สวีเดนเขาไม่อ่อนโยนนะคะเขาจริงจังแล้ว อีกอย่างหนึ่งนิวคิดว่าเขาจะทำการตรวจตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ศูนย์ช้อปปิ้งต่างๆเนาะแล้วก็ทางสถานีรถไฟ สถานี รถไฟแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ T-centralen เนาะแล้วก็ ยังไงอะ ตามสถานที่ต่างๆ อย่างนิวเนาะ การอันนี้คือขำมากนิวอยากอันนี้คือแค่เมาส์มอยนะคะ นิวขำมากตรงที่ว่าการแถลงข่าวออกมาเมื่อวันที่ศุกร์แล้วมีการพูดถึงกันแบบว่า มีคนวิจารณ์กันเยอะมาก บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่ทำให้นิวขำก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ นิวพาเด็กๆไปทาน KFC ค่ะ เราชอบไปเดินห้างกันที่ Mall of Scandinavia นะคะ แถวห้างนั้นก็เป็นลักษณะเหมือนสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อาจจะเป็นแบบลักษณะเหมือนสยามสแควร์ที่เด็กๆวัยรุ่นเข้าไปรวมกลุ่มกัน ซึ่งแถวนั้นนะคะ ห้างที่นั่นอ่ะจะมีเด็ก วัยรุ่นนะคะประมาณ 17 18 16 17 18 หรือก็อาจจะอายุน้อยกว่านั้นเนาะ คือใส่หมวกกุชชี่ใส่กระเป๋า ซึ่งนิวเห็นแต่นิวไม่คิดนะคะ คือใส่กระเป๋าแบบกระเป๋าโทรศัพท์เนาะกระเป๋าสะพายแบบกระเป๋าเล็กๆเนาะที่สำหรับใส่โทรศัพท์น่ะ กุชชี่เนาะรองเท้าก็กุชชี่ก็คือแบบเนมแบรนด์เนมเยอะมากคือแบบเป็นกลุ่มๆเป็นแก๊งของเขาเนาะวัยรุ่นเนาะบางคนก็ขับรถกัน BMW นู่นนี่นั่นเนาะซึ่งนิวก็ไม่คิดอะไรนิวก็เออเนาะเด็กเดี๋ยวนี้แบบว่าเออแต่งตัวแบบ ชอบใส่ทำไมจะต้องใส่กุชชี่กันเป็นสัญลักษณ์เนาะแต่นิวไม่ได้มองว่ากลุ่มพวกนี้เป็นพวกอาชญากรรมนู่นนี่นั่นเนาะเพียงแต่ว่า สิ่งที่ทำให้นิวมาพูดวันนี้คือมันเป็นเรื่องตลกตรงที่ว่าพอวันศุกร์มีการแถลงข่าวตรงนี้เนาะวันเสาร์นี้พาเด็กๆไปทานKFC ที่ห้าง ปรากฏว่าเด็กกลุ่มที่นิวเคยเห็นนะคะ ไม่ใช่หน้าซ้ำกันนะคือกลุ่มอะที่ควรที่จะต้องแต่งตัวแฟชั่นแบบกุชชี่แบรนด์เนมหลุยนี่นู่นนี่นั่นกลับกลายเป็นใส่กันใส่หมวกไนกี้ <laughs> หมวกสปอร์ตเนาะหมวกแล้วก็ใส่หมวกไหมพรม ซึ่งนิวเห็นนี่แบบคือแบบโอ้แรงสะท้านของทาง รัฐบาลที่มีการแถลงเมื่อวันศุกร์คือแบบ สะเทือนเหมือนกันนะสะเทือนเหมือนกันก็คือคงจะระวังเด็กๆคงจะแบบไม่อยากจะแบบต่อล้อต่อกรกับเจ้าตำรวจอะเนาะนิวคิดว่าแต่คิดว่าคงจะหลีกเลี่ยงการ เป็นที่จับตามองหรือเปล่านิวก็ไม่รู้นะคือนิวก็ไม่ทราบเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบสนุกสนุกสำหรับนิวคือตลกอะ ก่อนหน้านี้เห็นแบบว่าใส่กันแบบเด็กๆวัยรุ่นเนาะใส่แบรนด์เนมกุชชี่กันเยอะมากเยอะมากตามห้างที่นิวไปเดินเนาะปรากฏว่า พอวันเสาร์ที่ผ่านมาไปดูใส่หมวกไหมพรมกันเป็นแบบอุ้ยนิวนึกว่าอุ้ยเอ็นดูเนาะคือแบบว่ายังไงอะ ทันอะ ตามสถานการณ์ตามข่าวสารทันท่วงทีจริงๆเนาะเด็กพวกนี้ก็คือแบบเนี่ยก็ขำอะ ตรงนี้นิวก็อยากจะมาแบ่งปันค่ะบอกเล่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ กฎนโยบายที่จะเริ่มบังคับใช้นะคะวันที่ 28 เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยเนาะ แล้วก็บรรดาพี่ๆสาวกนะคะที่แบบว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วมาซื้อชอบมาซื้อกระเป๋าลงกระเป๋าหลุยแล้วก็กลับ เอาไปขายผ่อนนู่นนี่นั่นก็ดูด้วยนะคะเผื่อแบบเข้าตากรรมการ <laughs> เรียกตรวจค้นหาที่มาที่ไปถึง สิ่งของนะว่าอาจจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเนาะเขาอาจจะมีการสอบถามเนาะตรงนี้ก็ ก็ยังไงอ่ะก็ขอให้โชคดีเนาะนิวเพียงแค่อยากจะมาบอกเล่าค่ะไม่มีการแบบว่ายังไงอะมาเตือนหรือมา spoil เนาะเป็นการบอกเล่า90ค่ะว่า สวีเดนมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กฎหมายออกมาแบบเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็จะมีการออกกฎหมายมาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะกวาดล้างกลุ่มแบบว่าสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเขาเนาะประเทศสวีเดนเนาะยังไงก็นิวก็ขอเป็นกำลังใจนะคะบรรดาสาวกกุชชี่ แท้และก็เทียมทั้งหลายนะคะขอให้สู้ค่ะเป็นสาวกเป็นแบบ ยังไงนักสะสมต่อไปนะคะยังไงก็เพียงแค่มาเล่าให้ฟังว่ากฎหมายเปลี่ยนใหม่เนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคิดเห็นยังไงกับกฎหมายนี้เนาะว่าเขาจะทำการตรวจสอบ เป็นพิเศษสำหรับคนที่ใส่หมวกกุชชี่นะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยกลางคนหรือวัยผู้ใหญ่อันนี้นิวเขาไม่ได้เจาะจงแบบ 100% เนาะ ตรงเนี้ยแต่เข้าข่ายอาจจะเป็นพวกวัยรุ่นซะมากเนาะว่าความเหมาะสมใส่ของที่แบรนด์เนมเกินอายุตัวเองซึ่งตัวเองยังไม่ได้ทำงานเนี่ยและมีของแบรนด์เนมใส่อาจจะแบบเข้าตากรรมการเข้าตาเจ้าหน้าที่มากขึ้นอาจจะต้องสอบถามถึงที่มาที่ไปเนาะแล้วก็อาจจะยาวสาวถึงคุณพ่อคุณแม่ต้องมาให้คำตอบแทนเด็กๆนะว่าเอาของแบรนด์เนมพวกนี้มาใช้ได้ใน ยังไงอะ ต้นสายปลายเหตุที่มาที่ไปของพวกนี้เนาะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ต้องมาคอย ยังไงอะชี้แจงเนาะถึงที่มาที่ไปของของพวกนี้คลิปนี้นิวคงจะต้องฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอเป็นยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้บรรดาสาวกกุชชี่ทั้งหลายค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย